สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆเข้าป่าดูนะครับ ว่ามันจะมีอะไรไหมนะครับ หลังจากที่ฝนตกเมื่อคืนนะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะมีเห็ดหรือไม่ก็มีอะไรนะครับ ให้เก็บนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับ ว่ามันจะมีเห็ดอะไรบ้างนะครับ
Okay.
มาถึงบนยอดดอยแล้วครับ ซึ่ง มันก็ ดู วิวสวยงามดีนะครับ ไปครับเพื่อนๆเข้าป่ากันนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีไหมครับ นี่เลยครับเพื่อนๆเป็นยาสมุนไพรที่แรงมากเลยนะครับ แต่ว่าไม่รู้เป็นสมุนไพร ใช้เป็นยาอะไรนะครับ นี่ครับ เวลาเด็ดมามันจะเป็นเลือดเหมือนกับเลือดนะครับ นี่ เหมือนเลือดเลย เหมือนเลือด เยอะ เหมือนเลือดไหมครับ เดี๋ยวเราเก็บ ใส่ถุงครับมาไกลครับมีอะไรมีค่าเอาหมดครับ แต่เราไม่ล่าสัตว์ นี่ผักเสี้ยวก็มีครับผมเก็บหมดครับ มาไกลครับ อะไรที่พอกินได้ครับเก็บครับ นี่ก็มีครับผม นี่เลย ผักเสี้ยว นี่เลย นี่ ดูฉันนะลูก มีทั่วมาเลย ตรงไหนก็มี มีป่ามีอะไรให้ดูเยอะแยะ อ้าว เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ามันจะได้เห็ดไหมครับผม ต้องลุ้นกันไปยาวๆนะตอนนี้เราก็ได้มาถึงจุดหมายปลายทางที่เรา วางไว้นะครับ ตอนนี้ก็ ไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวเราลองไปส่องดูนะครับว่ามันจะมีไหมครับผม โอ้โห นี่ครับ บานพอดีเลยนะครับผมนี่ครับ มีใบมีดอกเดียวอยู่นะครับ ลองไปดูอีกนะครับว่ามัน มีตรงไหนบ้าง ไม่มีครับว่าความชื้นน่าจะไม่พอครับ
Okay.
มีแค่ดอกเดียวนะครับมาไกลมากครับผม ไม่มีครับคิดว่า ในความคิดของผมนี่น่าจะไม่มีว่ะ โอ้เห็นแวบๆเห็นแวบๆ เห็นแวบๆครับผม นี่เลยครับโอ้บานอย่างมากนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวเราลองเก็บดูนะครับผม บานใหญ่มากเลย โอ้ นี่ครับเพื่อนๆนี่เลย สุดยอด ดอกเดียวก็พอกินแล้วครับ แต่มันจะรสชาติ ไม่ดีเท่าดอกที่มันยังตุ่มๆครับนี่บานเต็มที่เลย นี่ครับนี่เลย นี่เลยครับผม เห็นไหมครับนี่ครับ ใหญ่มากครับ เท่ากับลูกฟุตบอลเลย เดี๋ยวเรา จะเอามาวางไว้ตรงนี้ก่อน วางไว้ตรงนี้ก่อน โอ้ ดอกที่สาม นี่ ไม่ค่อยมีเยอะครับปีนี้ มาไม่ถูกเวลาแล้วมาอย่างนี้ นี่เลย นี่ครับนี่เลยครับ นี่ครับ บานมาก ถ้ามาช้ากว่านี้ไม่ได้กิน เน่าหมด ตอนนี้ ผมมาตอนนี้ประมาณ บ่ายโมงกว่า นี่ครับ นี่เลยครับผมเพื่อนๆนี่ครับ ใหญ่มาก สรุปว่าเรามองหาหมดแล้วครับ ปรากฏว่าไม่มีแล้วครับได้แค่2 ดอก 3 ดอกเอง เดี๋ยว เราไปดูที่อื่นกันต่อ ไปเพื่อนๆนี่ครับอีกที่หนึ่งครับผม อีกที่หนึ่งก็ไม่มีครับมีแค่ดอกเดียวครับ ดอกเล็กด้วยครับ ส่วนมากจะเป็นดอกบานหมดเลย ถ้ามีนี่โอ้เยอะมากครับ หรือว่ามันยังไม่ออกไม่รู้ นี่ ติดติดกันเลยครับ มันออกจากต้นไม้ต้นนี้นะครับ นี่ เขาเรียกว่าต้นไม้มะห้านะครับ แถวนี้จะมีหลายต้นมาก 4-5 ต้นประมาณนี้ครับ ที่ผมเคยมาเก็บนะครับ ใส่ถุงก่อนนะครับผม นี่เลยเดี๋ยวไปดูกันต่อที่อื่นนะครับผม มาแล้วครับเมนูเด็ดของเราครับผม
เทน้ำมาก่อนนี่ก็ให้ซ้ายหน่อยก่อน
ล้างก่อนนะครับทำความสะอาดก่อนครับ เมนูแรกแห่งปี
น้ำปลาครับ
เขายังน้ำมันหมู
ตอนนี้ยายก็กำลังชำแหละเห็ดนะครับผม ให้มันเป็นเศษเล็กเศษเล็กเศษน้อยไปเลย เดี๋ยวเราจะต้มแกงกันยังไงนั้นเดี๋ยวไปดูกันนะครับ มันก็ได้ไหม แน่มาได้นี่แหละ ดูนั่น
ไอ้มันหนักนะเดี๋ยวถ้าแกงเนี่ยมันก็เหลือน้อยเดียวนะ
หยอบเลย
เนี่ย
มันบอกว่าใจมันแบบนี้
ให้ผ้าแต่
นี่
ให้ผ้าหลวง นี่เกี่ยง
นี่
ใช่ไม่ใช่ของปลา
100% นั่นมันเป็นเพชรเพาะของมาเพาะเขาแหละ ก็หันไปหันต้นมันจะได้ หักมัน นะ มันก็น่ากันแต่พอดีเอา อุ่นอุ่นได้ เป็นไงเอาไป ประกาศอย่างนี้
แบบนี้เอาให้ จะค่ำๆนิดนึงนะครับ ก็เลยไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
ใส่แกงเห็ด
ตำใส่แกงเห็ดนะครับผม
พริกแกงเห็ด แม่ไปใส่น้ำมันจะเคี้ยวเลยไหม
ใส่กะปิ
แม่ไม่ใส่น้ำผ้าเลย
มีกะปิมีพริก มีเกลือเนาะ
หมูห้า
ปลาร้า <coughs> ปลาร้าแห้ง
อ้าว
เขียวมันเป็นก้างมันปั๊บ
หมูห้าปลาร้า
ใส่ ปลาร้าลงไปนะครับ สูตรยายดีนะครับผม ใส่ปลาดุกด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เตรียม ใส่แล้วครับ
ใส่พริก พริกที่เราตำไว้ ใส่เลย
เมนูของพี่ชนนะครับพี่ สายชนนะครับผม พี่ผมเองนะครับ
เห็ดลงไป
เดี๋ยวลอง
เออตะกี้นั้นมันจำรุ่นเขาลูก
เต็มหม้อเลยนะครับผม
จำลูกเขารุ่นหนีว่าจะจำก็ได้นี่
นี่ครับผม
ของเปิ้นกับของเปิ้นกับ
แล้วเวลาที่เราคอยก็มาถึงนะครับ แกงเห็ดห้าหรือไม่ก็เป็นเห็ดตับเต่านะครับผมเป็นเห็ดที่เราได้หามาจากในป่านะครับธรรมชาติจริงๆนะครับ ลองชิมกันดู
แล้วแก้ว
เมนูเสริม
กินมาเป็นชูนิ้วง่าย
ใส่จอน
โอ้
นี่ครับผม
นิ้วข้างอ้ายของตา
ไงพี่
โซ่นิ้วเลย
สุดยอดเลย
เอาเข้าปากเข้าปากโซ่นิ้วเลย
เดี๋ยว
แต่มันติดเดียวที่ตรงที่ว่าเดี๋ยว
มันร้อนเลยพี่
บานไปหน่อยนะครับ ก็เจอเร็วกว่านี้ก็ยังดีนะครับผม เดี๋ยวให้
น้องสาวเลย
น้ องชายเขาทำให้เขากินชิมดูนะครับ
โซ่มือเลย
อร่อยครับอร่อย
อ๋อครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมแล้วก็สวัสดีครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ใน YouTube มันไม่ได้
เดี๋ยว
ให้ยาย
ยาย ดีชิมก่อนนะครับผม
อยู่เนี่ย
กำลังไอ้กูไอ้กุ้มได้ลิ้นหลอกแต่กัน
เดี๋ยวก็เอามาเลยแม่เอามากินเลยเป่ากันจะเอามากินปกติ
เดี๋ยวไงเดี๋ยวกันไง
สุดยอด
กินก่อน
น้ำเย็นน้ำเย็น
นิดนึงนิดนึง ครับผม
อร่อยอร่อย